อ่ะ ตาย
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมจารย์ภูมินะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำ challenge ตัวเองนะครับ โดยการกินมาม่าเกาหลีนะครับ แล้วก็ไม่กินน้ำเป็นเวลา ห้า นาทีนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำได้หรือเปล่า และอันนี้ผมเอามาฝากเพื่อนด้วยคนนึง โอเคครับ มาเริ่มเลย ตอนแรกนะครับ ผมก็ต้องอ่ามาหาน้ำน้ำร้อนเติมก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าป้าเขาจะให้ผมเติมป้าร้านข้างหน้าน่ะ ป้าครับอ่าช่วยเติมน้ำให้หน่อยได้ไหมครับ อันนี้ต้องจ่ายตังค์ไหมครับ
บ่จ่ายดอก
โอ้ย
ใจดีเนาะ
และเกรงใจด้วยครับ สักสิบบาทได้ไหมครับนี่
ไม่ไม่เอาหรอกไม่เป็นไร
โอ้โห
แม่แกะอันนั้นได้นี่มั้งอะไรได้นี่
อ่า เดี๋ยวแกะเองก็ได้ครับนี้
เอาน้ำอะไรน้ำใส
น้ำใสครับน้ำใส
หนูเอาไปทำอะไรนี่มันคืออะไรนี่
อ่ามาม่าเผ็ดครับมาม่าเผ็ด เอาไปกินเฉยๆครับ
แต่คือถ่ายคลิป
อ๋อเอาเอาไปลง YouTube ครับ
เออได้เงิน YouTube เรามาปั่นแม่เด้อ
ว้าย พี่ชาย bro งั้นรอตัดไปตอนแข่งกินกันเลยดีกว่าครับไป โอเคครับ ตอนนี้ก็ดูก่อน เสร็จแล้วเรียบร้อย โอ้สีโคตรน่ากินนะครับผม มา พร้อมนะ เตรียม กิน ไม่ต้องใครกินน้ำก่อนแพ้ โอเค หนึ่ง
แพ้แล้วมั้งเพื่อน
สองสาม
เพื่อนยังเผ็ดเหรอ
ครับ คือลูกเมียน้องชายไป
อ่ะ โอ้โห ตาย
อ๋อ อ๋อ โอ้ ตายตาย โอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว มาต่อหน่อยมาต่อหน่อยมาต่อหน่อยคุณเอิร์ธ ไปสอบอันนั้นสอบเรา
ว่ากไหวอ่ะกูไม่เคยกิน
โอ้สั่นสั่นสั่น โอ้
ไหวครับไหว
โอ้
จะมาแล้วเว้ย
โอ้ย ไหวไหวไหวแค่นี้ชิว กระจอกกระจอก
อ่ะ สัก กินขึ้นถ้วยจะตาย
พอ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  ดู คือเรามีไอเทมลับไง ไม่ไหวคือมีของช่วยไงประเด็นอะ ถอดเสื้อเลยนะมึง โอ้ เอา ให้ให้ ดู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  เอาแล้ว เออ เออ ผมตอนนี้คือ มือแบบ แบบสั่นๆนะ โอ้ ตายตาย แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มเริ่มดีขึ้นจากเมื่อก่อนแล้วครับตอนนี้คือสองนาทีไปก็ช่วยได้เยอะเลย ตอนนี้ก็ เริ่มเผ็ดน้อยลงแล้วครับจากตอนแรกคือน้ำลายมันเริ่มเหี่ยแล้วไงตอนเนี้ย เฮ้อ เฮ้อเฮ้อกูช็อกกูช็อก ชิวชิว คือเรามันจะสุดยังไงไม่ต้องสุดไง เกิด เกิดมาเกิดมามหกมีปีเดียว คือเราต้องเอาให้คุ้มไง เกิดมาชาตินี้มีปีเดียวครับ ลองลองมาส่องตาดูก่อนมันเป็นไรเลิ่กลั่กหรือเปล่า ไหว เออไหวไหว ตอนนี้คือยังไหวอยู่ คือเอาไม่ลง คือคลิปหน้าต้องต่อสิบซองเฮ้ยสิบกล่อง แต่พูดเล่นเฉยๆ หยอกเล่นหยอกเล่น แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว ถือว่ารู้ limit ตัวเองแล้วว่าไหวหรือเปล่า ห้าสิบวิสุดท้าย ไม่ต้องรีบ คือยังไงเราก็ไหวชิว อาการเผ็ดตอนนี้ก็เริ่มหายแล้วนะครับ เริ่มไม่มีอาการแล้ว แต่ว่าก็มีนิดนึง พอทนไหวครับตอนนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Mission complete กินน้ำได้เลย ไม่ไหวแล้ว ดูดู และคือมีสปอนเซอร์ไง โอ้สุดยอดครับ my friend
ไป
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ วันนี้ก็สำเร็จนะครับตามภารกิจ โอเค ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาตัวขอตัวลาไปก่อน
มาขอได้กินนี่ มันจะขึ้นเนาะ